เปิดตำราก็รู้เลยว่าพระมารดาฝันด
อย่างงั้นีอย่างงั้น
และหมอดูแล้วก็เปิดตำราก็รู้เลยว่าพระมารดาฝันด
จ้า
ี เอาเลขสามและตามด้วยสี่ จะทายความฝันและสิริกรแม่นี้นะจะร้ายจะดีนะจะเป็นอย่างไร เลขสามนักโลกทั้งสามเลขสี่ติดตามเอาดินน้ำลมไฟ วิญญาณคล้อยเคลื่อนเป็นที่พุงใต้ มาลองมาลอยสู่พันทันใดสิริกรนั้นใสเอาแปลกใจเต็มที เอาเจ็ดวันเจ็ดวันผ่านมาประจำเดือนแม่นาเริ่มก็ไม่มี หนึ่งเดือนคล้อยเคลื่อนลอนหล่นแล้วนี่ ให้วิ่งนะให้เวียนปวนปันนาพี่มารดาเจ้านี่แม่เป็นอะไร ตื่นขึ้นมาตกใจกระวนกระวายเป็นยังไงแล้วน้องสิริกรเอ้ย
ฉันฝันนะสิพี่จ๋า
ฝันว่ายังไงเล่า
ก็ตามที่เล่าเมื่อกี้แนะฝันว่าได้ธรรมรงค์วงน้อยจากเทวดา
อ๋อเทวดามาให้ธรรมรงค์วงน้อย
อ่าลงมา
ก็น่าจะเป็นฝันดีแล้วปลุกพี่ขึ้นมาทำไมเล่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยยังไง
ทำนายให้หน่อยได้ไหมเล่า
โอ้โหจะต้องให้ทำนายความฝันอยากจะรู้ว่าแม่สิริกรฝันจะดีร้ายประการใด
อ้าอย่างงั้น
จะให้พี่ทำนายนี่มันก็ทำนายได้หรอก
เอาทำนายได้ก็ดีนะเซ
พอมีหมอที่รู้จักอยู่หมอแม็กภัทรพล
อ๋อเขาเก่งใช่ไหมล่ะ
โห อ๋อโหลาทีมงานน้ำส้มพรตติยาน้ำตาลวริศราอยากจะทำนายความฝันว่าอย่างนั้น
อย่างนั้นนะพี่จ๋า
จะให้ทำนายมันก็ทำนายได้หรอกมันติดอยู่อย่างเดียวนี่แหละ
มันติดอะไรอีกแล้ว
โอ้โหเครื่องไฟเขาจะมาตั้งแต่วันศุกร์ดิบเขาก็ต้องมีการไหว้ครู
อ๋ออย่างนั้น
ปีพาดเขาจะบรรเลงได้เขาก็ต้องมีการไหว้ครู
จ้า
วันนี้จะให้หมอแม็กเป็นหมอดูของคุณแม่สิริกรมันก็ต้องมีค่าหมอดูกันนิดหน่อย
อ๋อมันต้องมีการตั้งค่ากำหนดค่าครูบาอาจารย์ว่างั้น
เออ มันต้องมี
อ๋อมันแพงไหมเล่า
ลองถามคุณแม่ก็ดูตอนแรกประมาณของหมอนี่สิบสองบาท
อ๋อสิบสองบาท
เออแต่ยุคนี้เนี่ยเคอร์ฟิวหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพราะหมอไม่ค่อยมีงานงานเลื่อนหมด
จากสิบสองบาทขึ้นมาร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
อันนี้เก้าสิบเก้านี่ไว้เหลือค่าโรงแรมนะเผื่อกลับไม่ทันเคอร์ฟิวนะล็อกดาวน์ด้วยนะเนี่ย
โอ้งั้นต้องรีบเลยใช่ไหมล่ะ
อ้าวลองถามคุณแม่พอจะมีบ้างหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วควักอยู่ควักอยู่
น้องฝันได้น้องฝันได้แหวนสีอะไรนะ
สงสัยจะเป็นสีแดงๆซะแล้ว
อ๋อสีแดงๆงั้นงั้นเริ่มตรงแล้วเริ่มตรงแล้ว
เอ อ
ฝ่ายหมอดู ไม่อยู่ช้า
โอ้ทำนายเลย
เอ่ยว่าหมอดูละนะไม่อยู่ช้านี่ฉันจะเปิดนอตำราด้วยทันใด และแม่ฝันละกันได้แหวนทองแม่สิริกรมาฝันเอินนะได้แหวนทองเอามาเข้าเอามาลองเอามาสวมเอามาใส่ ตื่นมาไม่เห็นมี พอตื่นมาไม่เห็นมี จะร้ายจะดีเป็นก็ชะไหน
ยังไงล่ะพี่จ๋า
ได้ค่ากำนนเรากันมาแล้วนี่พอไพบูลย์ให้ค่ากำนนละกันมาแล้วนี่ ยายสว่างใจดีไม่รู้จะให้กันบ้างไหม ยายสว่างนะอยู่ไหนนะกันนี่
สงสัยจะเรียกถูกคนตะด้วย
ยายสว่างนะอยู่ไหนนะกันนี่มาสิมาสิฉันจะได้นะทำนาย
อ่า
เอาฝันกันว่าได้แหวนทองสวยดีเอาฝันที่ชลบุรีไม่รู้จะดีไม่รู้จะร้าย
มาแล้วมาแล้ว สาธุขอบคุณนะคะ
และคุณยายให้กันมาแล้วนี่
มาแล้ว
และคุณยายให้กันมาแล้วนี่ขอปู่ฤาษีละมามาดลใจและฉันจึงเอานะโมเอ้ยนำนา
จ้า
อิติปิโสมาละชะมาต่อท้ายและเอาอายุนะของคุณพ่อนั้นละขึ้นมาตั้งเอายายทวินของฉันไม่รู้ไปนั่งอยู่ตรงไหน
ใครนะ
ยายทวิน
โอ้ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน
ต้องให้ครบสามนะโมสามจบได้ครบพอดี
โอ้อย่างนั้น
และยายทวินนะอยู่ไหนกันนี่ และยายทวินละอยู่ไหนกันนี่ละมาสิมาสิควักแบงเอามาใส่
ควักอยู่ควักอยู่
แหวนทองนะจะร้ายนะจะดีขอปู่ฤาษีนั้นจงดลใจ แล้วจึงเปิดตำราทันใด เออ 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 ไม่รอช้า โหราจารย์จึงไม่รออยู่ช้าเปิดตำราทายความฝันได้ทันใดสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดความฝันเป็นเช่นใดเปิดด้วยนะโมพุทธายะโอมเพียง ทิสาราศีโหราจารย์ไม่รออยู่ช้า เปิดตำราทายความฝันของแม่สิริกรนั้นหนาว่าฝันดีเส้นนี้กระไร
เป็นไงพี่จ๋า
ลมมันตีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวจะบอกว่าตั้งแต่ทำมาตั้งแต่เริ่มพิธีจนถึงตอนเนี้ยแพ้ท้องแล้วเหรอ
เอาอย่างนั้นสิ
ทำไมมันไวจังเลยล่ะพี่
ยุคนี้แพ้ไวยุคโควิด
อ๋อ
ต้องรีบๆแพ้เดี๋ยวกลับไม่ทันเคอร์ฟิว
สงสารเจ้านาค
จ้า
สงสารเจ้านาคโควิดมาสองปีนี้นี่เลื่อนครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วเนี่ย
อื
ยังอยู่ในท้องของแม่อยู่เลยวันนี้เนี่ยคลอดแน่นอน
ม คลอดวันนี้แน่นอนแล้วนะ
จ้า
เอ้าตอนนี้ย้อนรอยถอยหลังกล่าวว่าแม่ฝันเป็นที่เรียบร้อยโหราทำนายความฝันหลังจากนั้นมาแม่ก็มีอาการแพ้ท้อง
ชักเริ่มมีแล้วอาการแพ้ท้อง
เออ วิญญาณน้อยๆลงมาเกิดในครรภ์ที่นี่การแพ้ท้องเป็นยังไงบ้างวันนี้จะให้เป็นเมียคุณพ่อเขาหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
จะบอกว่าให้หนูสองคนเนี่ยเป็นเมียคุณพ่อหนึ่งวันเหรอ
นั่งมา
ต้องขออนุญาตคุณแม่ก่อนนะว่าคุณแม่เขาให้หรือเปล่าแม่จ๋า วันนี้ขออนุญาตเป็นเมียคุณพ่อหนึ่งวันได้ไหมคะ แม่ยิ้มแห้งเลยแม่ไม่ต้องยิ้มแห้งนะมันเป็นเรื่องสมมุตินะแม่นะ
สมมุติ
สมมุติเฉยๆค่ะ
ว่าหมอชายเป็นตัวแทนของคุณพ่อหมอหญิงเป็นตัวแทนของคุณแม่
จ้า
จ้า
เอายามนี้ก็ไม่เชือนแชร์ลำไรเลือดในครันนั้นก็เริ่มโตขึ้นทุกวันทำให้แม่นี่มีอาการเปลี่ยนไปเรียกว่าอาการแพ้ท้องหมอน้ำส้ม
จ้า
ทีนี้คนแพ้ท้องเขาอยากจะกินอะไรกันมั่งหมอแม็กก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันไอ้หนูสองคนก็ไม่เคยแพ้ต้องถามคนมีประสบการณ์แล้วล่ะ
คนมีประสบการณ์
คุณแม่เนี่ย
แหมคนมีประสบการณ์คุณคุณคุณยายทวินนี่ก็ยังไม่มาเลยเนี่ย
<laughs>
ตั้งแต่ตั้งแต่ฝันแล้วเนี่ยยังไม่มาเลยสงสัยจะรอแพ้ท้อง
เออนางอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้คุณยายนี่มีประสบการณ์คุณยายสวัยเขาบอกบางคนก็อยากกินของคาวบางคนก็อยากกินของหวาน
โอ้ยอย่างนั้น
แต่คุณคุณยายสวัยนี่บอกอุ๊ยตอนฉันนี่นะไม่อยากจะกินอะไรเลยอยากจะกินแต่แบงค์อย่างเดียวเนี่ยละ
คุณแม่แพ้ไหมคะ
ไม่แพ้เลยเนาะ
โอ้โหไม่แพ้เลย
ไม่ใช่ไอ้ที่ถามที่หมอถามเนี่ยไม่ใช่อะไรนะแม่นะ
เป็นยังไง
จ้า
ถ้าแม่บอกว่าแม่อยากกินกล้วย
จ้ะ
หมอร้องกล้วยอย่างเดียวแต่ถ้าแม่ไม่อยากกินนะแม่ต้องตามใจหมอนะ
ครับ โอ้แล้วหมออยากจะกินอะไรเอ้าสาธกยกบรรยายเจ้านาคเอ๋ยเมื่อดวงวิญญาณของเจ้านาคล่องลอยสู่ครรภ์ของพระชนนีความลำบากของแม่นี้บังเกิดเริ่มต้นขึ้นเรียกว่าการแพ้ท้อง
หัวยามที่แม่
เป็นไงเล่า
มาแก่เพชรก็อยากกินดินนาโซพองและส้ม มะขามมาเฟืองลูกใหญ่เนมาไฟลูกงามลูกอินนภาลำเนมาปรางหัวปรีว่าอยากจะกินสับปะรดนะและแตงโมไม่อยากกินว่าส้มโม นครชัยศรีอยากกินนะทุเรียนว่าเมืองนนท์นะบุรีว่าอยากจะกินนะลิ้นจีเนที่เมืองระนองอยากกินรางสาดเมืองอุตรดิตถ์เนอที่หวานสนิทเรียกว่าลองกองเนอยากกินนั้นนะมะพร้าวที่เนื้อข้าวพองไม่อยากจะกินฝรั่งดองพร้อมลูกมาดันเนไม่อยากจะกินนะมังคุดชมพู่ไม่อยากกินปูเนว่าทำมาทอดมันและอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไก่เนทั้งแกงปลาไหลและชูชีหมูเนอยากกินปลาหมึก
ว้า
และกุนเชียงหันอีกทั้งปลาไส้ตันและปลาดุกตัวโตเอิงเอิงเอิ
อดทนไว้หน่อย
งเอิงเอิงอยากกินเนขนุนนั้นนะที่วันนั้นนะสนิทและอยากจะกินนะนะมาควิดเนที่ปากน้ำโพว่าอยากจะกินปลาช่อนนะที่โตละโตโตว่าอีกทั้งปลาเทโพ
เป็นไง ที่ไหนล่ะ
คงจะตามใจ พูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูปากนะแม่แทบสำลัก น้ำลายไหล อยากกินนะส้มสุกละมวนหมูลูกไม้มาเฟืองมาไฟมาปริงมาปรางอยากกินนะสมโอนครชัยศรีอยากกินลิ้นจีเออที่สวนยายจากลูกเงาะเมืองจันเนมรันเบดังเนมังคุดนะฝรั่งว่าเมืองจันเนบุรีอยากกินนะนางงุนเนมันเฮยงุนงานเน ไอ้ครึ่ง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 นะครึ่งนะครึ่งนะครึ่งเกิก พี่น้ำส้มจ้า
ว่ายังไงเล่า
นี่หนูก็ร้องมาตั้งนานแล้ว
ก็บอกเขาตรงๆได้ไหมเล่า
ให้หนูบอกตรงๆหรอ
บอกไปเลยอยากกินอะไรฮะ
นี่ ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
แดงกับแดงวันนี้มาเจอกันข้ามข้ามจังหวัด
เอาเหรอ
วันนี้แดงเรามาเจอกับแดงอยู่ด้วยกันได้
มันไกลไปเหรอ
จะต้องไปกินนครชัยศรีไปกินอุตรดิตถ์ที่ไปไม่ได้ข้ามจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยกินแถวแถวเนี้ยเนี่ยแถวแถวเนี้ย
ต้องกินแถวนี้กินแถวนี้
เอาแถวนี้เหรอ
เออกินแถวแถวเนี้ยพอ
ไอพี่น้ำส้มลองบอกได้ไหมอ่ะ
บอกไปเลยเอาหนูบอกนั่นแหละ
อ่ะ งั้นหนูลองบอกก่อนนะ
จ้า
และอยากกินนะข้าวหลามนะนครนะปฐมเอ้ยครึ่งนายนะครึ่งนะครึ่งเอิงนะครึ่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 งเกิก อยากกินนะข้าวหลามนะนครนะปฐมไม่อยากกินส้มมะม่วงอกร่องอาที่ชาเชิงเศร้าและอยากจะมาลองเพราะโรคแพ้ทองมันทอระมาละแม่นึงเปรี้ยวปากนึกอยากจะกินนะแบงอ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 ะแบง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 
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของใคร
จ้า ฮะ
ของใครเล่าของใคร
ต้องบอกเลยเหรอ
ต้องบอกระบุชื่อไม่งั้นเขาเอามาให้ไม่ถูกหรอก
เออไม่ไม่งั้นเขาจะรู้
อ๋อแล้วถ้าหนูบอกแล้วหนูจะได้กินไหมอ่ะ
ของใครกันเล่า
จะเป็นสีแดงหรือว่าสีม่วงนี่จะเป็นสีเทาหรือว่าสีม่วงอันน้องก็ไม่ต้องห่วงของดีทั้งสิ้นสงสารคนท้องขอให้ได้กินเด็กคงไม่หมดสิ้นไม่ควรเสียดายในการซื้อของกินและหมอไม่เคยจำกัดนะกี่บาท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 นักกี่บาทกี่บาทนี่เราก็ซื้อกันได้ไม่รบกวนท่านไม่รบกวนท่านไม่รบกวนพี่แอนหรอกนะมากมายก็แล้วแต่แต่ใจจะให้แม่เบิกบานแม่นึกเปรี้ยวปากโอ้ยว่าอยากกินแบงแม่นึกเปรี้ยวปากโอ้ยว่าอยากกินแบงนี่ใบม่วงม่วงแดงแดงนี่ฉันก็ยอมหน้าด้านพี่แอนมีไหม
ชัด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  ชัดชัด ชัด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  ของใคร พี่แอน
พี่แอนพี่แอนละมีไหมให้รีบเอามาใส่พานนึกว่าสงสารแกมารดา นี่อยากกินผลไม้จังนี่บอกพี่แอนดังๆเขาคงนำมาให้ผลไม้อะไร ว่าก็ได้แล้วแต่มอบให้แล้วแต่ต้องการพี่แอนอยู่ไหนก็ไม่รู้
พี่แอนอยู่ไหนไม่รู้ อยู่ข้างหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใครอยู่ใกล้ๆพี่แอนสะกิดที ทั้งมากแล้วก็ละแม่ก็อยากจะกินลูกจะลูกอินต้องกินนะให้ได้ว่าอยากไปจนพร้อมกล้วยหอมกล้วยไข่นี่อยากไปจนพร้อมกล้วยหอมกล้วยไข่นี่แบงก์เก่าๆสักใบฉันก็อยากกินแม่นึกเปรี้ยวปากโอ้ยว่าอยากกินแบงแม่นึกเปรี้ยวปากโอ้ยว่าอยากกินแบงนี่ใบม่วงๆแดงๆนี่ฉันก็ยอมหน้าด้านพี่แอนอยู่ไหนทำไมไม่มาใส่พานนึกว่าสงสารแกมารดา
หัวพอครอยเคลื่อนเอิ้นว่าเดือนนัที่สี่ตามพระบาลี ได้กล่าวมาตะโจว่านังละมังสังว่าเนื้อเซโทเป็นละเหงือเมโทเป็นใคร ได้ห้าหกเดือนอันนักก็เคลื่อนต่อไปท้องแม่นั้นไซ ก็เริ่มโตพอได้เจ็ดเดือนนะตะวันกลึงสา ก็นับนะได้ว่าจะมาถูกโหเออนั่งเป็นลูกอ่อนลงนอนโอนะในคับโพว่าของมารดามันนั่งทับพานเอ้ยเกเกเง นกนกนกเกนกนกเกเนว่านั่งทับพานเออนั่งอาหารเก่าของพระแม่เจ้านาเวทนธนาว่าอาหารไม่ไว้บนเกศาอนาธรรมกินริยาว่านั่งยองยองพอนาคจ้าลำบากไม่เบา พอนาคจ้าลำบากไม่เบาว่าต้องเอามือกอดเขา ไว้อยู่ทั้งสองนะมังงอเขาคูอยู่ไหนนะอุทรนาโสลังทองเออนะพระมารดาเป็นทุกข์นะพระสัจเจ้าวัดสมภารละทุกข์หญิงมีครันละทงแม่นะนี่นาอกทองผู้หญิงละช่างอ่อนนระอาโอพระมารดาสยองหัวใจพอได้แปดเดือนเจ็บเตือนนะบ่อยๆเจ็บแผ่วท้องน้อยทนแทบไม่ไหวเจ็บนิดเจ็บหน่อยละคางอ่อยทนอายแม่แทบขาดใจแทบมวยชีวาเดี๋ยวเจ็บนอกข้างหน้า
โอ้ย เป็นไงเนาะ
มันเจ็บข้างหน้าแล้วเจ็บหนักข้างหลังเจ็บเลือกำลังละทนแทบไม่ไหวเจ็บนิดเจ็บหน่อยครางอ่อย ทนอาย แม่เจ็บแทบจะขาดใจ ร้องไห้ ตั้งท้องลูกน้อยมาเป็นเวลาเก้าเดือน ตอนนี้แม่สิริกรมีอาการเจ็บเตือน ลมกามมัชวาด เริ่มเข้ามาพันผ่านทุกที เจ็บท้องซะแล้ว
พอได้ เก้าเดื
ตั้งท้องลูกน้อยมาเป็นเวลาเก้าเดือน
อน โอ้
ปวดท้องเหลือเกิน แค่จะแข็งใจก่อน
โอ้
มันเป็นยังไงเล่า
นี่แม่ ปวดเตือน บ่อย
อดทนอีกนิด
ๆว่าปวดถ่วงท้องน้อยนี่แม่ ปวดถ่วงปวดที โอ้
อดทนไว้
ป วดไปทั่ว ร่างกายนี่แม่ปวดได้ ปวดดี โอ้
แหมลุงจาลึกยังไม่ได้ยินอีกเนี่ยปวดขนาดนี้แล้วลุงจาลึกไปนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
แม่แกปวดนะพี
สะบัดขนาดนี้แล้วยังไม่ได้ยินอีก
่ แทบขาดนะ ใจ
อดทนไว้ก่อนน้อง
แม่แส นปวดท้อง พี่น้องที่นั่ง ว่าญาติญาติที่นั่งฟังช่วยหนุนหลังแม่หน่อย โอ้ ช่วย หยิบยาดมให้แม่แกหน่อย
อดทนอีกนิด
แม่กำลังเนจะเป็นอารมณ์
ลมกามัชวาดพันผ่านโศกคันธาแม่สิริกร เจ็บท้องแสนทรมาน มีอาการเจ็บเตือนซะแล้ว
ปวดท้อง ร้องคราง
แข็งใจ
ร้องครางแทบขาดเนื้
ขอกราบขอบพระคุณ
อใจ
อย่าดมฉันมาแล้ว
แม่ เจ็บท้องทนไม่ไหว
ขอบคุณนะคะ
ชะไหน นี่เอ่ย โอ้
จะมีเจ็บใดเล่า
โอ้
มาเทียบเท่ากับยามที่บุคคลที่เป็นแม่คนเจ็บท้อง จะเลี้ยวซ้ายจะแหลกขวา เจ็บทนทุกขเวทนาเหลือเกิน
เอ่ย ที่เจ็บหน่วงทวงเหนียว ทวงเหนียวเสียวท้องน้อย หน้า แม่มอยคิ้วขมวด ปวดเหลือดี โอ้ยปวดท้องเหลือเกินพี่จ๋าไปตามหมอให้ฉันท
ทำทำใจดีๆไว้ก่อนน้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปตามหมอตำแยมาให้
ี เอ่ย ว่าพี่จ๊ะพี่จ๋า พี่จ๋า อย่าช้าอยู่ใหญ่ เห็นพี่น้องคงวางวาย
สงสารเหลือเกินแม่เอ้ย
กลายเป็นผี เอ่ยโอ้ย
ปวดท้อง ร้องครางอยู่กลางบ้าน หัวอกแม่หล่นลานแสนทรมาน ให้ร้อนหล่นเสียนี่กระไร ใจ
ปวดท้อง ร้องดิน
อดทนอีกนิดหนึ่งแม่
แม่แทบสิ้นดวงแดง ใคร เจ็บไม่เท่ากับแม
มันเป็นยังไงล่ะ
่ มันเจ็บ แน่ๆงานนี้ มันให้เจ็บหน่วงทวงเหนียวรู้สึกแม่เสียวสู่ซา
อดทนไว้ก่อน
ให้อ่อนล้าปวดร้าว ดูหน้าแม่เศร้าทอดสี แม่เจ็บท้องนั่งเธอ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เพราะว่าหมอ ยังไม่มี โอ้ยไปตามหมอทีพี่จ้า
จะทำยังไงดีนะ หมอชราก็ยังไม่มี จะทำยังไงกันดีเจ็บท้องเต็มทีแล้วนั้น หมอตำแยไม่มาเฮละทีแม่จับปวดคัน ส่งเสียงลองลันหมอฉะนั้นแล้วก็ยังไม่มี หมอตำแยหรือก็ยังไม่มีเป็นยังไงบ้างแม่สิริกร
พี่จ๋า
แล้วจะให้พี่ทำยังไงแล้ว
ก็ต้องไปตามหมอให้ฉันทีสิพี่
โอ้โห
ฉันปวดท้องจะตายอยู่แล้วเนี่ย
จะให้ไปตามหมอไปโรงพยาบาลตอนนี้โรงพยาบาลก็ไม่รับเต็มกันหมดเลย
เราจะทำยังไงดีล่ะพี่จ๋า
คลอดกับโรงพยาบาลสนามแถวๆนี้ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปตามหมอตำแยมา
ฉันไม่ตายก่อนหรือไงล่ะพี่
โอ้จะไปตายแถวๆนี้มีหมอตำแย หมอโรงพยาบาลปกติไม่ได้แล้วเต็มหมดเตียงเต็มหมด ปูปูเสือคลอดตรงนี้เอาแบบสมัยเก่าดีกว่าหมอตำแย
ต้องให้ฉันคลอดหมอตำแยใช่ไหม
หมอตำแย
ทำได้แน่นะ
ถ้าหมอปกติบัตรทองสามสิบถ้าหมอตำแยแถวนี้แพงหน่อย
แพงด้วย
เอาเก้าสิบเก้าบาทพอ
โอ้
คุณยายเขาก็อยากเห็นหน้าหลานแล้วนะรู้สึก หลานจะได้หลานจะได้คลอด
ฮะ
ให้คุณยายมาเชยชมแต่ตอนนี้หลานจะออกแล้ว
เอาเป็นว่าพี่ไปตามให้ฉันสักทีสิหมอตำแยก็หมอตำแยนะ
เอาไปตามเลยใช่ไหม คนรับมอง ไม่รอช้า เอิงเออเออเอยมุ่งหน้าไป คนรับหมอนนะไม่รอช้าเอิงเออเออเอยมุ่งหน้าไป รับหมอตำแยดังใจไม้เออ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  ไม่รอรี อยู่ทางนี้เตรียมตั้งน้ำตั้งท่าเอาผ้าขาวม้าผูกผือคาเดี๋ยวไปแป๊บเดียว เอ้ยรีบไปกันในทันทีหัวใจฉันนี้กลัวจะเปลิว รีบไปเอ้ยทันทีและหัวใจฉันนี้เกรงจะเปลวเพราะกลัวจะติดเคอร์ฟิวเออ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  ไม่รอช้า คนรับหมอตำแยก็ไม่รออยู่ช้าไม่รู้ยายหมอตำแยจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อีกคนหนึ่งก็อยู่ชลบุรีอีกคนหนึ่งก็อยู่สุพรรณบุรี ใครอยู่ทางนี้เตรียมตั้งน้ำตั้งท่าเอาผ้าขม้าผูกถือคาเอาไว้ฉันไปรับหมอตำแยมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมาจ้ะ